มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวขับรถดีๆ เจองูโผล่สวัสดีวันพุธ แห่ถามเลขทะเบียนค่ะ วันที่ 8 กรกฎาคม 2563 นะคะ ทีมข่าวได้รับรายงานว่าโลกออนไลน์มีการส่งต่อภาพเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ซึ่งได้โพสต์เล่าเรื่องราวเหตุการณ์เจองูบนรถนะคะ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า สวัสดีเช้าวันพุธ สลิธีรินไหมล่ะ กลัวแล้ว ไม่ต้องจ้องหน้าขนาดนี้ก็ได้ เรียกกู้ภัยแป๊บ กู้ภัยมาแล้ว พี่เขาบอกว่าเป็นลูกงูเหลือม ช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาว น้องก็เลยมาหาที่อบอุ่นนอนค่ะ ถ้าใครเจองูแบบนี้ตั้งสติแล้วก็โทร 199 โลด พี่ๆมาช่วยไวมาก ขอบคุณมากค่ะ ส่วนเราเมื่อเช้านั้นตอนเจอบนกระจกหน้ายังพอมีสติคิดว่าแวะจอดก่อน แต่พอน้องเลื้อยมาด้านข้างและจ้องหน้าเราเท่านั้นแหละ ไม่ไหวแล้วกรี๊ดลั่นรถเลยค่ะ และโทรหาพี่เดียเสียงสั่นสติกระเจิดกระเจิง สุดท้ายพี่เดียนั่นแหละค่ะที่บอกให้ใจเย็นๆและเรียกกู้ภัย พร้อมแว้นตามมาดูใจคนสติแตกแต่เช้า ขอบคุณค่ะ หลังจากที่โพสต์เรื่องราวดังกล่าวออกไปต่างก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ อีกทั้งยังบอกเลขป้ายทะเบียนรถอีกด้วยค่ะ 6854 นะคะสำหรับท่านที่รอ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ